วันนี้มาเจาะลึกผลประกอบการล่าสุดของ Twist Bioscience หรือ T W S T กันครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ บริษัทขาดทุนอยู่ แต่ทำไมนักลงทุนกลับมองว่าเป็นข่าวดี คำตอบก็คือผลประกอบการไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ออกมาดีเกินคาดนี่แหละค่ะ มาดูกันค่ะ ปกตินักลงทุนจะโฟกัสที่สองตัวเลขหลักก่อนเลย คือกำไรต่อหุ้นกับรายได้ แล้ว Twist ทำได้ดีแค่ไหนครับ เริ่มจากกำไรต่อหุ้นนะคะ ดีกว่าที่คาดการไว้ถึง เจ็ด เซนต์เลยค่ะ ถือเป็นข่าวดีแรก ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ รายได้ก็สูงกว่าที่คาดไว้เหมือนกัน แตะที่ เก้าสิบหก ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ดีกว่าคาด ฟังดูดีนะครับ แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ดี ตกลงมันหมายความว่ายังไงกันแน่ E P S ก็คือกำไรต่อหุ้นนั่นแหละค่ะ พอตัวเลขติดลบก็แปลว่าบริษัทยังขาดทุนอยู่ ตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยค่ะ คือถึงจะยังขาดทุนแต่ก็ขาดทุนน้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขขาดทุน แต่อยู่ที่การทำได้ดีกว่าที่คาดไว้นี่เอง งั้นเราลองมาดูผลงานที่ผ่านมากันค่ะ ว่าเป็นแนวโน้มที่ดีอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า แล้วการทำได้ดีกว่าคาดนี่เป็นแค่ครั้งเดียวหรือเปล่าครับ หรือว่าเริ่มเห็นเป็นแนวโน้มแล้ว กราฟนี้บอกชัดเลยค่ะว่าใน สาม ไตรมาสล่าสุดพวกเขาทำได้ดีกว่าคาดถึง สอง ครั้งเลย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วอนาคตล่ะครับ นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้อย่างไรบ้าง นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าผลขาดทุนต่อหุ้นจะค่อยๆ ลดลงอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยค่ะ สรุปคือคาดการณ์ว่าผลประกอบการของบริษัทจะดีขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญในปีหน้านั่นเองค่ะ โอเคครับ งั้นเรามาดูภาพรวมทางการเงินของบริษัทในตอนนี้กันบ้างดีกว่า ตัวเลขสรุปภาพรวมให้เห็นชัดค่ะ คือมีรายได้สูง แต่ก็ยังขาดทุนสุทธิในระดับที่สูงเช่นกัน เป้าหมายข้างหน้าก็เลยชัดเจนมากครับ คือต้องโตด้านรายได้ และลดช่องว่างการขาดทุนไปพร้อมกัน คำถามสำคัญต่อไปก็คือ แล้วเมื่อไหร่ที่ Twist จะไปถึงจุดคุ้มทุน และเริ่มทำกำไรได้สำเร็จคะ